สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการ์ดจอนะครับ ด้วยโปรแกรมAfterburner นะครับ เอามาเควกอะไรมาไม่ทำ มันเป็นโปรแกรมทดสอบ CPU ทุกอย่างครับ ไม่ว่าเป็นการ์ด CPU RAM ตอนนี้ CPU ผมวิ่งไป 68% นะฮะ เมมการ์ดเมมของการ์ดจอวิ่งไปที่ 2,900 ก็คือ2จิกกว่าเกือบ3จิก frame rate อยู่ที่ 70 กว่าครับ 76 78 79 CPU วิ่งไปที่ 71% ครับ 74 อ๋อ ข้างบนเป็น GPU ครับ GPU ของการ์ดจอวิ่งไปที่ 68 กับ 95 แรมเครื่องนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 6.3 จิก แรมเครื่องวิ่งไป ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 80 ผมจะ มันก็มีหลายวิธีที่จะทดสอบ frame rate เราตกหรือไม่ก็คือฉากบูครับ ระเบิดเยอะๆครับ ตุ้มตามตุ้มตามนั่นแหละ แต่มันเสียกระตัง เราจะไม่เอานะครับ มันเสียกระตัง เราใช้วิธี ชาวบ้านชาวบ้านนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านไปที่หญ้าครับหญ้าเยอะๆนั่นแหละครับ frame rate ร่วงตกฮวบฮาบเลย อ่ะ ผมขยับนิดเดียว frame rate ไปที่60กว่านะครับ พอมาถึงตรงนี้50กว่าแล้วครับความเร็วตกนะผมกวาดเมาส์ก็ยังลื่นอยู่นะ เนี่ยกวาดเมาส์เร็วๆภาพก็ยังไม่มีหน่วงนะ เนี่ยกวาดเมาส์เร็วๆอ่ะ frame rate ตอนนี้อยู่ที่48 50ตกครับขึ้นขึ้นลงลงบนบนล่างๆ49 50ก็ยังถือว่าลื่นอยู่นะเนี่ยผมกวาดเมาส์เร็วๆเลยเนี่ย ไม่มีหน่วงไม่มีสะดุดอะไรเลย ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ผมจะให้ดูที่ผมปรับนะ setting ไปที่กราฟิก ทุกอย่างปรับ ผมปรับfull screen 1980 จริงๆจะเป็นปรับ 2,000 กว่าแต่ผม กลัวไฟล์จะเยอะเกินไป กดไม่ได้วะ อ๋อ ใช้ให้ดูนะครับผมปิดตัวคูณนะครับปกติผมจะเปิดอยู่2นะฮะ very high อ๋อตรงนี้เคยปรับเป็น2เหมือนกัน very high ultra ทุกอย่างปรับสุดหมดแล้วครับ ต่อมาก็เป็น advanced setting ตรงนี้ผมปรับนิดเดียว ส่วนนี้เต็มครับตอนนั้นปรับเป็น on frame scaling mode ผมปิดครับ เนี่ยครับ ก็โอเคอยู่ครับ เนี่ย สายขยับเมาส์ให้ดูด้วย ก็ยังลื่นอยู่ ถ้าเปิดตัวคูณ frame rate จะเหลือ น้อยกว่านี้เยอะพอกลับมาที่ไม่มีหญ้าก็ frame rate ก็พุ่งขึ้นแล้วครับ55 56 62 71แรมตอนนี้แรมเครื่องปาไป6.5 จิก ก็โอเคอยู่ครับ แหม ผมว่าคราวหน้าผมว่าจะเอาฝั่ง Intel มั่ง เห็นเขาว่ามันลื่น frame rate อาจจะดีกว่านี้ ก็โอเคครับก็ขอจบการสาธิตโปรแกรมการใช้งาน Afterburner เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ